ภูมิได้เอาลง แม่นเพิ่นคนลงมาเทียมมาถ้ำบ่จัก
เบิ่งเบิ่งพี่น้องท้องตายาย
เพิ่นบ่ไปโรงเรียนเพิ่นนอนอยู่ในห้อง
นี่ล่ะจกคำมาปุ๊บ ก็จะมาก้อยงัวสู่ลูกเขยกิน พอเฒ่านี่ก็สิลวกจิ้มบ่พอ นั่น มาแม่นตำแจ่วให้ลูกเบิ่งลูกเขยเพิ่นน่ะ
บ่อยอัน แม่แม่อันนั้นแม่อันอันแก้วแม่ตามนั้นมันขายแฟนแล้วไปซื้อแล้วแม่ข้าวเหมาอ่ะข้าวเหมามาใส่เพราะมันแดง พอฟักแล้วอันนี้ก็ซักเลยเมื่อไรเป็นสิตำมืออื่น พริกแม่เอาพริกจานพริกจานผ่า
นี่ อันนี้ต้มมันนี่นะ
ต้มยากันซอยกิน
กับข้าวแลง
ไปเบิดมื้อค่ะบ่ได้เวะอิหยัง
ไปวิเหลอเบิดมื้อ หวัดหวัดดีพี่น้องให้พี่น้องได้อีก ไปไสมามื้อนี้
ถอนแข้ว
ผู้ใดผู้ใดถอนแขวไสอ้าปากเบิ่ง
มั้ง จ๊ะเอ๋
สวัสดีค่ะพี่น้อง
แม่นึงว่าไปนำบ่
บ่ไปสองคน
วันนี้เราไปถอนฟันมา
ไม่รู้ไปไหนอ่ะ
ถอน ไปถอนฟันมา
พูดมาก
เนี่ย
มาแต่เขาหน่อยนึง
พูดมากเลยได้ถอน
ชาไปหมดเลย
ไปยักไปหาฐานปลาแหล่ปลาแหล่มันจะมาพูดจะมาขับได้ไง
พัน เป็นจังไดบัดนี้จ้า
เห็นเนี่ย ว่าพอจะมาหนีจะได้ไปจะเกี่ยวอยู่บ่นี้ผมบุญนี่ปลาแหล่ว่า
ลำโมนบ่
ถอนฟันมาแล้วก็
ไปยักไปหาปลาแหล่มันมีขี่รถไปแล้วไปขอ
คุณหมอเขาก็ ตรวจสุขภาพฟันมัน มันมีซีกอย่างนี้อีกซีกหนึ่งน่ะมันมีหินปูนเกาะแล้วแล้วก็อีกซีกหนึ่งมันไม่ดีต้องถอนออกแต่จริงๆแล้วเราจะถอนตั้งแต่อยู่ต่างประเทศแล้ว ไอ้คุณหมอเขาจะคิดประมาณร้อยกว่ายูโรประมาณห้าหกพันก็เลยว่าเออมีโอกาสได้มาเมืองไทยแล้วมาทำที่เมืองไทยดีกว่าเพราะว่าที่เมืองไทยมันก็ประมาณพันเจ็ดใช่ไหมวันนี้ที่เราที่เราจ่ายไป
ก็ก่อน เออพันเจ็ด ไปหาทิชชู่มาเสร็จนะเทาะปันแค้วมาก
พัน จริง
อืมเบิ่งยาก
มันเป็นเลือด ยายอย่ามาหัวแล้วนะไหนมานี่ดิ
<laughs> เพิ่นได้ไปห้องไปหลาแล้วเพิ่นทอนแค้ววันนี้ยาย <laughs> อืม
เละ
อืมเลย
นี่บ่ไม่พักถิ่น
<laughs> ไป
มันนี่กูว่า
อย่างอ่ะ
เอาไปสลัดทุกกินกันเลย
เอาคอยว่าจะช่วยสู้ลูกผู้จำอันลวดสู้จนจิตลูก
พี่น้องดีจ้องดีจ้องพี่น้องพี่น้องมาเบิ่ง
พ่อพูดมันบอกว่ากินของมัน
พี่น้องมา นี่ระวังหนวดขึ้นระวังขนขาขึ้นขอโทษนะ
บ่แล้วบ่กิน
ปี
คะเราไม่มีขนขา
มันจะโมงเดี๋ยวปี
ฮะ
เดี๋ยวจะโมง
พี่น้องพี่น้อง ไม่มีนะแกไม่มีนะแก
ปีเดี๋ยวจะโมงเดี๋ยวนี้
เกิดมาไม่มีขนขานะคะมีแต่ขนหมอน
เดี๋ยวนี้มาย่าย สามโมงครึ่งยาย
พ่อพูด พ่อพูดมันมาไง
ไม่ได้ถอนแขว ถอนอยู่วันลิ้น หมอนัดบ่ายสาม จุไปใส่ป่ะ
เขาแปลงไพ่
เขาเขาเขาเทไฟอยู่บ่งนี้มองหน้าไม่อ่างนี่ เออ
นี่ยังไง
เขาทำไฟ เขาต่อไฟไปนู่น
เอาเฮ็ดไฟ
เขาทำไฟฟ้า
พี่ยืนอยู่ปะ
เขาไฟ
พี่พี่มันแจ้ง
เพราะว่าเขาว่าฝนตกบ่ไฟดับเขาว่า
อืม
ไม่ไม่เขาทำไฟเขาต่อไฟไปทางหน้าพอเด่น
เปิดไพ่
บ่ สปอแม่นพอแม่ไว้พอปิดเขาเอาปิดแต่ละไอ้ไฟดับแห้งเขาว่า
พี่น้อง มานี่น้องก้อยไปเฮ็ดฟันมาไปตรวจสุขภาพฟันแต่จริงๆแล้วเราไปเอ็กซเรย์มาตั้งแต่อยู่ที่คุณหมออยู่ที่นู่นแล้วคุณหมอบอกว่า เขาจะทำแค่ข้างล่างให้เนี่ยเขาจะคิด พันเจ็ดยูโร
พันเจ็ดกิโล
ซึ่ง ฮะ
มันเป็นเงินจากบาทไทยมันเป็น
พันเจ็ดนี่ก็ประมาณ
หลายหมื่นตัวจ้ะ
หมื่นกว่า
บอเลี้ยว พันเจ็ดนี้มันอยู่ที่ประมาณหกเจ็ดหมื่น
สามหมื่น
อือ
ซึ่งหกเจ็ดหมื่นทำเสร็จมันก็ยังไม่เสร็จนะ เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่ให้เราเป็นซี่ถ้าใส่ให้เราเป็นซี่เป็นซี่เป็นซี่แล้วทำสีขาว
แต่ที่ใช่ยังเล่มมันอยู่ไหน
ไม่เขาจะมีน็อตจี้ลงจี้ลงจี้ลงแล้วก็วีเนียร์ขึ้นมาเห็นไหมพี่น้อง
มันชื่อ บ่ใช่ก็ได้
อ่ะฉันจะใส่เวลายิ้มออกมามันจะเป็นขาวเหมือนฮอลลีวูด
มันบ่เห็นมันบ่เห็น
ข้างหน้าฉันก็จะใส่
มันอยู่ทางกลางมันอยู่ไหนมันซ่อนไว้มันบ่เห็น
เขาทำข้างบนข้างล่างแต่จริงๆแล้วฟันอยากจะทำข้างบนแสนหนึ่งข้างล่างแสนหนึ่งแต่ละมันมันตอนนี้เรายังเลือกหมออยู่ฮะ
นี่ แน่มานี่นี่นี่ นี่ คอยยิ้มคือบ่เห็นนี่คอยทอนสามเล่มบ่เห็นจักเล่มเพราะบ่ได้ใส่ฟันปลอม
ฟังนี่จะถ่ายวีเนียร์ถ่ายภายข้างหน้าจะมีวีเนียร์เวลาเรายิ้มมามันจะสวย ข้างบนสิบซี่แสนหนึ่งข้างล่างสิบซี่ ยิ้มว่ายิ้มว่าเรียกหน่อยหายเลยนะ <laughs> ก็ก็เจ็บมันก็เป็นตึงๆนะ อะไรยายเสียงดังมากเลยบโลกโปกเปกไม่หาย
ยาซายาซามันเลยมึน
ยายทำไม ทำไมไม่ทำไมไม่ก้อยเป็นชิ้นไปเลยยายเป็นตอน
อ่าใช่นี่แหละพี่น้อง
ได้กี่นาทีแล้ว
ฮะ
อืมเดี๋ยวอีกสามได้ไหม เอ้า เรากลับกล้องนะ ดูคุณแฟนนี่
บินโฮเด้อจะมาเมืองซองเลยบินโฮเด้
ไม่ฉลาดทุกจริง ฟังหลัก นะครับ
บินโฮรถ
บอกจะถึงข้อ
เพลงกันพร้อมเนาะ
อือฮึ
พอพูดมาย่านพอดีกินบ่จักอย่าง
ยายทำไมสับเยอะจังเลย
ต้องโรยสิไปล้างพักให้
โอ้ยห่อสมมั่วกันเจ้าน้องลูกเอ
โอ้เฮ็ดสมน้ำที่ละยายเฮ็ดสมเครื่องหนึ่ง
้ย แม่ก็ฝากเฮ็ดสมเลยอย่างนี้แม่ก็สิก้อยให้กินแน่เฮ็ดสมแน่
เฮ็ดสมห่อใบตองดีๆเนาะยายเนาะ
สิเอามื้ออื่นสิ
มื้ออื่นก็ได้กินแล้วได้ใส่กระเทียมขาวๆ
บ่เพราะว่ามื้ออื่นสิไปบ่นี้บ่ไปตอง
เอามาคั่นเดี๋ยวนี้เลยนี่ยายนี่สิไป
การจะได้บ่มีตองเนาะ
เบิ่งสิไปกอตองมาให้ ตองกันของยายแหละ
เอาใจเหลมาไป
เออมาไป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 ตัดใบตอง
ไปไป
พอจะไปล้างพักให้อย่างเงี้ยมา
ล้างผักมาสองเหียกันเลย
สวัสดีครับพี่น้อง
แต่แค่ของแกมันเป็นแต่ลงก่อนหมอมันก็จะเป็นหรอ
ยายดาวก็ลอยที่โจรคะแนนเดือดก็ออก พอดีห่อสมพอดีใช่ไหม
ไปได้จ้ะ ไปได้จ้ะ
เอากระเทียมมาปอกก่อน ใช้กระเทียมอยู่ที่ไหนยาย
เอาไปเยี่ยมเพื่อนอยู่หันไปเยี่ยม
ซื้อมาเยอะๆอยู่ไหน
โอ้ย แต่ตามคนเป็นประชาชน
ฮะ
เห็นว่าอยู่หันไปเยี่ยม
แม่ปอกแค่นี้พอไหมแม่
เออพ่อ เอาสามสามหัวกับพ่อสี่หัวกับพ่อมันหลายปีแล้ว
ปอกกระเทียมให้คุณแม่กันนะพี่น้อง เบิ่งคุณนะดูหน้าผัวคุณนะดูหน้าลูกเขย ลูกเขยก็ไม่เท่าพ่อเหมือนกันเนี่ยไม่เท่ากับว่าธรรมดาได้พี่น้องคุณนั้นเละ
<laughs>
ซับใส่ห้าพร้อมได้เลยนี่นะพี่เลือกอยู่ได้นี่
อย่าเด้
บายบายจ้าพี่น้อง
มาได้ใช่อย่าเด้อีโต้ได้นี่ <laughs> เอาเอาเด้เนาะ <laughs>